คลิปนี้นะคะพวกเรามาเที่ยวที่ฮอกไกโด เราลงเครื่องเรียบร้อย รับรถเรียบร้อย ตอนนี้กำลังจะขับรถเข้าที่ซัปโปโรนะคะ เพื่อที่จะไปกินซูชิสายพานค่ะ เราเช่ารถขับเหมือนเดิมนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มก็นั่งข้างหลังเหมือนเดิมค่ะ อากาศหนาวมาก พ่อบอมขับรถนะคะ อุณหภูมิข้างนอกนี่น่าจะติดลบเลยหรือเปล่าคะเนี่ยนั่นไงนั่นไงในรถจะมีบอกเลยนะ-2 องศา นี่คือบรรยากาศข้างนอกค่ะ แม่ปุ๋ยมาช่วงต้นเดือนมกราคมนะคะ วันนี้คือวันที่ 5 มกราหิมะก็มีอยู่นะคะ แต่มียังไม่เยอะค่ะ นี่เรากำลังจะผ่านทางด่วนนะคะ เราซื้อ ETC แบบจ่ายตามจริงค่ะ
เราก็ต้องเข้าช่องสีม่วงเนี่ย ป้ายสีม่วงเนี่ย นี่เข้าครั้งแรกตื้อตึงแล้ว
นี
ผ่าน่
บัตรอยู่ตรงไหนนะ
จ่ายตามจริงอยู่ข้างล่างนี่แล้วแต่คันห้ามดึงห้ามจับ
บัตรอยู่ข้างล่าง
จ่ายตามจริงตอนคืนรถ
โอเค อันนี้ก็ยาวๆเลยขึ้นทางด่วนแล้วนะคะทุกคน ทางด่วนเหมือนทางด่วนบ้านเราหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เหมือน
ทุกคน เราเจอฝูงนก
ได้อีกาอีกา
ไม่รู้ว่าเป็นอีกาหรือเปล่าหูเยอะมาก
สีดำเพียบเลยพี่ย้าเห็นไหม
ว้าว
โอ
โอ้
สวยม้าก
บินวนเลยนะ เราขับมาสักพักหนึ่งยังไม่ได้เข้าอุโมงค์เลยเนาะ ญี่ปุ่นนี่ต้องเจออุโมงค์นะ อุโมงค์ยาวๆอ่ะหลายกิโลอะค่ะ ถึงแล้วนะคะ
นี่ถึงแล้ว
นี่ตรงนี้ตรงนี้
นี่ เป็นร้านดังอะนะใครๆก็มาตอนนี้คือเราไปกดคิว
ราคาไม่แพง
ปุ๊บก็จะได้เป็นคิวอย่างนี้ระบุว่ากี่คน
ไทยก็มีในร้านเนี้ย
ได้คิวแล้วก็เราก็สแกนดูแล้วก็มันสามารถดู status เนี่ยคิวพวกนี้คือรอเรียกตอนนี้คือเขายังไม่เรียกนะก็คือประมาณ20กว่าคิวรอก่อน
แม่คุยกับเขาพูดบ้าง
23 คิว โอ้ my god
รอได้รอได้ตรงเนี้ยมันมีข้อดีอย่างดูหันหลังดูหันหลังไป ร้านซูเปอร์สปอร์ตที่พ่อบอมเนี่ยสปอร์ตเนี่ย
งั้นเราไปซุปเปอร์สปอร์ตรอไหมระหว่าง
แล้ว ก็เดี๋ยวเราหาอะไรจิบจิบกินกรุบกริบกรุบกริบก่อนไปเซเว่นเซเว่นก็อยู่ฝั่งขวา
เราจะไปเซเว่นก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะไปซื้อของที่ร้านซูเปอร์สปอร์ตตรงนู้น
ดีโปสปอร์ตไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ดีโปสปอร์ต
ดีโปสปอร์ต
ระหว่างที่รอคิวตรงนี้
โอเค
โอเค ทุกคนเตรียมตัวพร้อมค่ะ
ว่า
ร้านนี้นะคะที่เราจะมากิน แต่เราจะเดินมา ที่เซเว่นก่อนนะคะ
Let's go!
โอ้โห เยลลี่ ตามหาไอศกรีมโมจิ
นี่ใช่ไหมที่ปั่นนั่นน่ะ
อุ้ย ไม่ใช่ลูก ที่พี่ปุ๋ยบอกอะ
อะไรเหรอ
ที่ชีสเค้กอร่อย
เหรอเฮ้ยน่าอร่อยนะ
ว้า
อาหารก็มีเยอะแยะเลย
ว กินน้ำผลไม้ที่แม่คุณบอกว่าตาม
เราหาข้าวกินก่อนไง
อะไรอ่ะ
อันนี้น่ากิน
อยากกินอันเนี้ย
เป็นเหมือนซุปร้อนๆ แม่ปุ๋ยน่าจะเหมาะกับอันนี้
ฉันกินอันนี้ได้ไหม
แต่ย้ำกินอันนี้เหรอ กินยาก
อ๋อจริงด้วย
มันกินยากลูก ให้แม่ปุ๋ยเชียร์อันนี้ดีกว่าแย้ม
อันนั้นเอาหมูปิ้ง
เหมือนมีไส้อ่ะ
มันหมูปิ้ง
ใช่ใช่ใช่
นี่อะไรอ่ะ
มีเกี๊ยวซ่าด้วย
หมูปิ้ง
เอาแพ็คเดียวพอ ป๋าอันนี้ไปหนึ่งอัน
กินได้เลยใช่ไหมไม่ต้องเวฟใช่ไหม
ไม่มั่นใจน่าจะใช่ค่ะ ตักกินได้เลย
มันต้องเวฟแน่เลย
เดี๋ยวพาหนูยิ้มหนูแย้มไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ที่ญี่ปุ่นนะคะเซเว่นของเขาอ่ะจะมีห้องน้ำค่ะ นี่มีห้องน้ำค่ะในนี้มีห้องน้ำจริงๆนะคะ ทุกคนลืมถ่ายให้ดูค่ะ ไก่ปิ้งๆอันนี้อร่อยมากค่ะ ทุกคน เป็นตัวไก่กับหนังไก่
อันนี้อร่อยมาก
แล้วก็อันนี้อร่อยมากเป็นเหมือนขิงๆค่ะ
อืม
ไม่เลี่ยน เป็นแบบนี้นะคะโอ้ยเยอะไปป่ะ
กินหมดแล้วแหละ
ถ้าจะหมูได้ไงอ่ะ คนตั้งนานก็เสร็จ
มันเป็นไอศกรีมชีสอะ
อร่อยนะ
อร่อย อิ่มอร่อยออกเดินทางต่อได้ค่ะ
Let's go!
เดี๋ยวเราจะไป Deposport ตรงนู้นนะคะ เหลือ 16 คิวนะคะ
จับได้ไหม
เอามือแปะ ฝ่ามือตัวเอง 1
แงะลงไปเลยได้ไหม
2 3ดูแม่ปุ๋ยนะ 1 2เฮ้ย
ยังกดปั๊มลงไปเลย
ของย้ำกดปั๊มไว้ ร้อนมือเลยเย็นมาก เย็นมาก เย็นจริง เร็วๆพวกเราก็มัวแต่เล่นพ่อบอมก็เดี๋ยวเขาจะเรียกแล้วไม่ทัน แม่ปุ๋ยยังไม่เคยมานะคะร้านนี้ เรามาที่นี่นะคะเพราะว่าจะมาหารองเท้าพ่อบอมค่ะ ไปดูกันพ่อบอมดูรุ่นนี้อยู่นะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ มีเหมือนกักเก็บความอุ่นด้วยนะคะเนี่ยกักเก็บความอุ่นแล้วก็เขาบอกว่า เดินบนน้ำแข็งไม่ลื่นด้วยนะรุ่นนี้
ไซส์อะไรอ่ะ
เราได้โต๊ะนั่งแล้วนะคะ ติดนี่เลยพี่กำลังทำอยู่ สั่งนะคะ เราจะสั่งผ่าน iPad เอานะคะ
ออเดอร์
ปูเนื้อปู
อ่า
หนึ่ง
อยากกินปูเหมือนกัน
อ่าอ่าโอเค
อยากกินปู
ไม่เอาบาซาบิ
เหรอ
และอันนี้เอาข้าวมันมีแบบข้าวครึ่งเดียว
หนึ่ง
ซุปหอย
ใส่หอยเอาใส่หัวต้นหอมด้วยค่ะโอเคถูกแล้ว
อั นนี้นะ
ค่ะ
แล้วอันนี้คืออะไรไม่รู้เนี่ย
สไปซี่ไหมใส่เผ็ดไหม
เอาสไปซี่ดีไหมเผ็ด
สไปซี่นะเดี๋ยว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 บ้านก่อน
เราสั่งอาหารก่อนนะคะ
ไปตัว
อาหารมาแล้วนะคะหนูยิ้มดูแซลมอนอร่อยไหมคะ
นี่อร่อย
อันนี้อร่อยเหรอคะนี่คืออะไรคะ
กุ้งหวาน
ซูชิกุ้งหวาน
แต่เป็นกุ้งหวานสด
เป็นกุ้งหวานสดกุ้งหวานดิบ อันให้หน่อยดูหน่อยย้ำเนี่ย
สั่งแม่มันทุกอย่าง
อร่อย
เป็นยังไงคะ มันหวาน
หวาน
มาแล้ววาซาบิโอ้ยอยากถ่าย
ใช่ไหม
ได้เลยค่ะอยากถ่ายชิ้นนี้ที่สุดเลย ดูนะชิ้นโตโต เต็มปากเต็มคำเลย
เอาน้อย
รีวิวหน่อยค่ะ
ปุ๋ยไม่ต้องห่วงค่ะเขาย่างสุกเป็นชิ้นแล้วค่ะอันเนี้ย
อร่อยไหมคะ เราสั่งข้าวแบบครึ่งหนึ่งนะคะ
ต้องหยิบแยกกันเนี่ย
โอ้
ๆเอาข้าวครึ่งเดียว
ใหญ่เกิน
ซุปหอยมาแล้วค่ะมาที่นี่เพื่อกินซุปหอยเลยนะคะซุปหอยที่นี่อร่อยมากเราเอาแบบเผ็ดค่ะ อุ้ย
เด็กๆชอบน้ำซุป
หอมมาก
อร่อย
อร่อย
เหมือนที่กรุงเทพไหมหรือว่าเด็ดกว่า
ร้อนๆค่ะ สดร้อนๆ
เด็ดกว่า
เด็ดกว่านะยะบอกว่าเด็ดกว่าที่กรุงเทพ
อันนี้ค่ะ
ชิมมาเลยนะชิมหอยหยิบมาทั้งชิ้นเลย อ่ะ
ชิ้นเล็กมาก
<laughs> ชิ้นเล็กมันหดไง ตัวหอยมันก็เล็กอยู่นะ เป็นยังไง texture เป็นยังไง
อืม
เหมือนหอย
หนึบๆเลยใช่ไหมคะ หนูยิ้มหนูแย้มสั่งรัวๆเลย ทุกคน อยากจะให้มาลอง
อะไรอร่อยไหม
ชิมไอศครีม
เนี่ยเราขึ้นหัวนะ
สตรอเบอรี่อร่อยมากเนื้อไอศครีมเหนียวนุ่มคือเหนียวนุ่มอร่อยมาก
อร่อย
เหนียวอ่ะ
ใช่
อืม อร่อยมาก
อร่อยเนาะ
เหนียวแบบ
อร่อยจริงค่ะ
เขาทำข้นมา
แล้วก็อยากจะให้ดูนะคะนี่คือทั้งหมดที่เราทานค่ะ นี่นี่นี่ <laughs> กินเยอะมากแต่ละคน
เขาเอา
ยกเมนูหนึ่งเมนูที่ชอบที่สุด แม่ปุ๋ยชอบขาปู
เออ
แซลมอน burn ก็อร่อย โอ้ย ซุปหอยก็อร่อยเลือกไม่ถูกเลย
ซุปหอย
หนูย้ำซุปหอยหนูยิ้มนะคะ
ยังตอบไม่ได้เพราะยัง
ไม่รู้
ไม่รู้
อุ่น
ยังไม่ได้ลองอูนิ
เอ้ยยังไม่ได้ลองอูนิเดี๋ยวสั่งอูนิค่ะเดี๋ยวรอดูนะคะ
ไหม
อูนิมาแล้วนะคะ
ผักจะเบือนไหมเนี่ย
ปลาขนาดเขายังไม่แพ้
อร่อยไหม
อืม
อ่ะให้หนูย้ำลองชิมเนาะ
อร่อยเหรอ
รสชาติเป็นยังไง
แย้มมันเหมือนอองปูนะ
มัน
มันเหมือนอองปูเลยใช่ไหมคะ
ปูเลยแย้ม
กลัว
อืมงั้นต้องกินอย่างนี้มันเหมือนอองปูนะเอากินครึ่งหนึ่งอ่ะ
กินแค่ครึ่งเดียวเอาปั๊บเอา
อ่ะกัดเลยหนูแย้มกัดเลย เหมือนอองปูเลยค่ะหมดเลย เห็นไหม เห็นไหม
อร่อยไหม
ป๊ายกให้
หมดเลยหมดเลยหมดเลย
มันก็ มันอ่ะ
ใช่มันอ่ะ
อืม
อืม อร่อย
อร่อย
อร่อยไหมคะ เดี๋ยวเราจะเรียกให้พี่มาคิดตังค์แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย